ถึงร้านกำลังถึงร้านนะ
อืม
อุ้ยน่ารักดี เสื้อเขาพอถ่ายรูปมันก็สวย ร้านไหนนะอีท ไม่อีท ไหนอ่ะ อ๋ออ่ะโอเค
สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้ หลังจากที่ไป วิ่งเก็บขยะนะครับ ที่จังหวัดพะเยามาแล้วรู้สึกมีความสุขมากเลยครับ จนต้องมาไลฟ์ สดคุยกับทุกๆคนนะครับ นี่วันนี้ณิชาก็มาด้วยนะครับ เราไปวิ่งกันมา แต่ว่าค่อนข้างจะไม่ใช่การวิ่งเป็นการเดินมากกว่า
เดินเก็บขยะไปด้วย
ใช่ แต่ว่าไม่ได้นับเลยน่าจะได้หลายหลายร้อยชิ้น
หลายชิ้นเต็มตะกร้า
ครับเต็มตะกร้านะครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่เขาเปิดให้
ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่พะเยานะครับ แต่แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่แบบ น่ารักมาก
สวยมากเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ
สวย มากๆใช่ครับ แล้วผมก็เพิ่งเข้าใจคำว่ากวานพะเยานะแบบกวานน่ะผมผม
อืม
ตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบกวานคือบึง
อืม
แต่จริง ๆ แล้วกวานคือคล้ายๆกับทะเลสาบน้ำจืดอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ข้างหน้าผมไม่ต้องสงสัยครับว่าเป็นใครนี่ครับ
อืม
มือกีตาร์ครับ Sun the Dust นะครับ
ครับถอยเลยครับผม
เดอะดักแขวกแขวก
ถอย
เมื่อกี้เราเพิ่งไปแวะที่วัดร่องขุ่นมานะครับ
เออนี่
ที่เชียงรายแล้วตอนนี้เราอยู่เชียงรายแล้ว
ใช่ซึ่ง ใช่แม่ผมแบบ happy มากนะครับ แล้วก็อุดหนุนผ้าพื้นเมืองไปแบบ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นใยกัญชงสวย
เต็ม steam ใช่นี่นี่ผมก็ซื้อด้วยนะครับของผมเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวกางให้
ถ้าใครเป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย น่าจะต้องชอบเสื้อตัวนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับ
อืม
นี่ครับ เป็นศิลปินชาวเหนือนะครับ ที่เป็นคน
สวยมาก
ออกแบบให้
อยู่จังหวัดแพร่ คนทำอยู่จังหวัดแพร่
ใช่ครับ ครับ ซื้อมาในราคา
งามขนาด
เฮ้ยผิดผิดผิด
เอออย่ารู้ราคาเลยดีกว่า
ผิด ผิดผิดพี่ขอโทษผิด
ซึ่งตอนนี้ เราเข้าผิดร้านนะครับ
หมุดผิดนะครับ
ครับนี่ครับ
ไม่แล้วหมุดหมุดถูกไหมครับ
คุณ คุณพี่ครับทักทายแฟนๆนะครับ นี่ครับ
ก็มันอยู่ตรงนี้ครับพี่
หมดคืออันไหนนะคะ
แต่ผมไม่เห็นร้านเลยนะ
อ๋อพี่พี่ซันลงไปถามให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้ดีกว่า
อ้าว
ครับ
โอ้โอโอ้โอ
น้ำเงี้ยวหม้อดินนะครับ
น้
ครับ เดี๋ยวซันสักหน่อยโดนตีนะครับ ไปมาแวะร้านเขาแต่ว่าไม่กินร้านเขามาถามหาร้านอื่น
เรา
นะครับ
เราท็อปหน้าไป
ำไม่เราหลงแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรครับซันตัวใหญ่ฮะ
ไม่อยากเล่าเรื่องกวานพะเยาต่อ
อ่า เรื่องกวานพะเยายังไงครับ
สุภาพสุดในรถแล้วนะ
อืมเรื่องกวานพะเยาคือสวยมาก คือ
จริง
เมื่อวานตอนที่วิ่งกลับมาแล้วเรากลับมาเจอตรงกวานแล้วแบบ
จากข้างในอ่ะ
อืม
พระอาทิตย์ตกพอดีอ่ะ
ผิดกับพวกเนี้ย
นิชาแบบวิ่งหยุดถ่ายรูปตลอดทางเลยเพราะว่าสวยมากๆสวยแบบมากๆรู้สึกว่ามีความสุขมากๆตอนที่วิ่งแบบ
ผิดกับเราสองคนอ่ะ ดูหน้าตาดูสุภาพ
สวยอ่ะมันเป็นเงาภูเขาข้างหลังด้วย
มาแวะแพร่บ้างเนอะอุดหนุนหม้อห้อมกับมัดย้อมสวยๆได้ครับ
ได้เจ้า
ได้เลยถ้ามีโอกาสก็จะไปแวะที่แพร่นะครับ Hello แฟนๆ from Cambodia How are you?
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะครับ ซึ่งอธิบายต่อนะครับ กวานเนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆกับทะเลสาบน้ำจืดนะครับ ใหญ่มากนะ
อืม
เห็นผมก็ยังทักขึ้นมาว่าโอ้โหต้อง
เห็นภูเขาอีกฝั่งเลยอ่ะ
ต้องมีพญานาคแน่เลย
อืม
ครับ แล้วก็คอน confirm โดยแม่น้อยนะครับ
ใช่ สาม
ว่ามีแน่นอน
มีเมื่อเช้าแม่ตักบาตรใส่บาตรแม่ก็ได้ได้ท่าน
พะเยาหวานมากพะเยาหวานมาก
อ๋อ
ครับขอบทานข้าวยังคะ ยังไม่ได้ทานนะครับ
เนี่ย
ตอนนี้กำลัง
หลงอยู่
กำลังหลงหาร้านอยู่แล้ว
พี่ซันมาแล้ว
กินร้านนี้เลยไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผู้จัดการผมก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้นะครับ ต้องกินพวกแบบอะไรนะมาภาคเหนือต้องกินน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว
จีนน้ำเงี้ยว
ขนมเส้นนี่นะครับ แม่ยุ้ยนะครับ
เขาบอกว่าต้องไปอีกหน่อยครับ
โอ้ยขอโทษครับ
นี่ครับแม่ยุ้ย
อ๋อ
พอย้อนไปก็ไม่มี
ก็มา แม่ยุ้ยก็ซื้อชุดใหม่ไปโอ้น่ารักไหมนี่ครับ
ไม่มีเหรอ
อ่าอ่าพี่เมย์พี่เมย์
อวดอ่ะ
พี่หมอ
พี่เมย์ก็ซื้อชุดใหม่
พี่เมย์
I love you หมูโตโน่แอนนิชา
Thank you so
ครับ
พี่โน้ตถามซิว่าร้านไหนดังในเชียงราย
much
ร้านในเชียงรายมีใครแนะนำนะครับ ร้านอาหารในเชียงราย
กินน้ำเงี้ยวบอกเขาด้วย
เขาบอกชัยชัยซีมีเกี๊ยว ไปเชียงใหม่บ้านณิชาด้วยไหมคะอย่ารอบนี้ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่า
ไม่ใช่ครับเหมือนผมถามชาวบ้านแถวนี้เขา
คุณ
น้ำเงี้ยวป้าสุ
บอกว่าต้องเลยไปอีก
คุณพ่อคุณพ่อณิชา
ก็คืออันนี้แหละ
ก็มาครับเมื่อวานคุณพ่อมาแข่งบอลนะครับ
ใช่ที่นั่งกินที่ร้าน
แล้วก็ตกรอบ แล้วก็ได้มา
เขาปิดเหรอ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้
โอ้
ว
เรียบร้อยนะครับ ร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินป้าอีทนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
ข้าวกันจิ้นมีอยู่เนอะ
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นมีอยู่เนอะเจ้า
หมดแล้วไปร้านไหนเรา
หมดแล้วค่ะ นี่นะครับ อดกินนะครับ
อ่ะ
เนี่ย
น้ำเงี้ยวป้าสุกไม่ให้กินในร้านค่ะ
อ่ะ ให้ น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวป้าสุกเขาบอก
เขาไม่ให้กินในร้าน
หนูว่า
เขาเขาไม่ให้กินในร้าน
น้ำเงี้ยวป้าสุกเขาบอกว่าเขาไม่ให้กินในร้านนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยี่โทรถาม
ผมว่าเดี๋ยวเราหา
พี่ พี่ซันขา
ครับ
เราหาที่จอดแป๊บหนึ่งขอ search Google เอาโทรศัพท์มา
ครับเดี๋ยวเราหา
ร้านชีวิตธรรมดาค่ะ คาเฟ่น่ารักบรรยากาศดีๆ นี่นะครับมีคนแนะนำมา
พี่ให้เราจัดการเลย
มีคนแนะนำร้านชีวิตธรรมดา
แล้วก็มีคนแนะนำร้านน้ำเงี้ยวป้าสุกกันมาเยอะมากนะครับ
แต่ไม่ให้นั่งค่ะเขาไม่นั่งที่ร้าน
ต้องต้องบอกก่อนว่า
เรายืนกินกันได้ไหมล่ะ
น้ำเงี้ยวป้าสุกอ่ะเขา
น้ำเงี้ยวป้าสุก
ไม่ให้นั่งกินเราก็เลยต้องหาที่อื่นมีที่อื่นแนะนำไหม
แป๊บนึงนะคะ เราไม่ต้องกินน้ำเงี้ยวก็ได้
ริมน้ำกกนะครับโอ้โหหลายคนแนะนำกันมาเยอะมากนะครับ
อุ้ยชีวิต ชีวิตธรรมดาสักสิบนาทีเองไปไหม
ไหนไหนขอลองดู
ไม่ชีวิตธรรมดาที่เราเคยไปแม่จำได้ไหมที่เป็นร้านที่ต้นไม้เยอะๆสวย
ไปก็ได้ไปเถอะไป
อ่ะป่ะ
เออ
อ่ะฝากส่งให้ Google Map
ครับ ไปร้านไหนก็ยินดีที่จะไปกินทั้งนั้นนะครับ
เราตามเราติดเราตาม follower บอกมาเลยอะเนี่ย
โอ้ประทับใจจริงๆนะครับ ประทับใจภาคเหนือมากๆนะครับสำหรับรอบนี้คือผมเป็นครั้งแรก
ให้เราไม่หลง
เป็นเป็นจังหวัดที่วงเราไม่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตที่พะเยานะครับ แต่ว่า มาในครั้งนี้คือแบบบ้านเมืองแบบน่ารักสะอาด แล้วผู้คนก็น่ารักมากนะครับกวานพะเยา
อ๋อเป็นร้านอย่างนี้
สวยมากนะครับ
ร้านชีวิตธรรมดา
Hi from Malaysia
ทำไมเหมือนเคยมาเลย
Nice to meet you Malaysia
อู้ร้านน่ารักมาก
พี่ไม่เคยมาแล้วเหรอร้าน
ชีวิตธรรมดาวิวไม่ธรรมดาค่ะ นี่ครับแนะนำมา
นี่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 
ธรรมดาเป็นร้านที่ต้นไม้
สวยม
เขาบอกว่ากินในรถเลยค่ะ
ใช่เหมือนเคยไป มันจะเป็นร้านอาหาร
สวัสดีนะครับ ทุกคนก็
ฝรั่ง
ก็อยากจะ
เรามีเวลาสองชั่วโมง
ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะ แบบน่ารักมากแล้วก็ดูแลจังหวัดช่วยกันดูแลจังหวัดช่วยกันดูแลบ้านเมืองของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับ
ต้องจบ
ถ้า
น้ำเงี้ยว
ละ
มีโอกาสจะจะแวะมาอีกนะครับ
มีร้านน้ำเงี้ยวแนะนำไหม
ร้านสรุงคำค่ะพี่โน่ต้องมาจริงๆ
เออใช่ใช่ใช่
อาหารอร่อยมาก
สลุงคำอ่ะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่
Hi from Indonesia นะครับ
ล่าสุดเขาไม่ให้นั่งกิน
สลุงคำ
พี่ณิชาจะมีละครอีกเมื่อไหร่คะ
พี่นิชา
สิ้นเดือน
พี่ณิชาบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับ
ว่าอะไรนะ
อันนี้ผมเติมเองนะครับ ครับ เอาละทุกคนเดี๋ยวผมคงจะต้องไป
หาร้านกินข้าว
หาร้านทานข้าวก่อน
พี่มิวบอกว่าน้ำเงี้ยวต้นตะขบอร่อย
นะครับ
ฮะ
พี่มิวบอก
เอาเอา
โอเค
พี่ว่า
อย่าลืมซื้อหมูยอสู่จินด้วยนะคะ
พี่ว่าเอาร้านที่มันนั่งได้นานๆดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
รักทั้งคู่รักพวกคุณเหมือนกันนะครับ Hi from Vietnam Hello Vietnam
เขาจะพาไปร้าน อะไรนะชีวิตธรรมดา
ฟิวชั่น
Nice to meet you everyone.
แต่มันก็จะมีกาแฟมีขนมเราก็จะอยู่ได้ยาวๆ
Thank you for follow me.
หรือว่ายังไง
Uh, now I'm uh, at uh,
น่ากลัวจัง
Chiang Rai.
เออกำลัง
You know Chiang Rai in Thailand, the north
ไปร้านนั้นแหละ ทุกคนถอนใจจากน้ำเงี้ยว
in Thailand. Very, very beautiful.
นั่นแหละไปชีวิตธรรมดานั่นแหละ
โอ เค
If you uh, come to Thailand,
อืม
go to Chiang Rai.
เออพอละบอกกิน บอกกิน
Now I'm uh, very hungry,
ทุกคนจะไป
hungry.
ร้านชีวิตธรรมดาเนี่ย โอเคเจ้าละปะกันเจ้า
พี่คือไอดอลของผมขอบคุณมากนะครับพวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนี่เรามีพี่แม็กกี้มาด้วยนะ
ถ้าจะมากับโทรมาเนาะ ได้จ้า บ๊ายบายค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะลอง พี่แม็กกี้ก็มามาร่วมวิ่งเก็บขยะกับเราในครั้งนี้นะครับ
แม่
สวย
พี่มิวอยู่เชียงราย
อาจจะทำเวลากันไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งแบบ
มาสิ
ก็เลยบอกว่าถ้าจะไว้มาโทรมา
แข่งขันนะครับ แต่ว่าเน้น
เจ็ดนาที
ตอนนี้นั่งกินนั่งอยู่ร้านลาบ
เน้นเก็บขยะนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ขยะน้อยมากนะครับ
แน่นอน
จ๊ะ
แม่ดูรูป
อืม
น้องเขาเพิ่งส่งมาสวยเชียว
อย่าลืมทานของหวานหาของหวานทานนะคะ Love Thailand from Vietnam.
เนาะแล้วเราก็
Thank you.
Love you too Vietnam.
You should to come here and visit visit Phayao.
Someday I hope I hope someday someday we go there we go to Vietnam.
We go there. Yes.
Hello, I'm from Cambodia.
ไม่ใช่ด้านนอกก็ฝนตก
Miss you Cambodia.
<laughs>
You do you remember Sun, my guitarist?
นี่ตามตามนั้น
หืม
You know Cambodia?
Yeah, I know.
Yeah. <laughs>
น่ารัก
ณิชาพูดอีกเยอะๆนะคะ
เยอะเยอะ
ฟังเพลงฟังเพลงร้องเพลงนั้นให้ฟังหน่อย
เพลงอะไร
ต้องเพลงเมื่อวานที่เปิดให้ฟังชื่อเพลงอะไรนะ
วอเอเอ
วอเอเอ ขอฟังเพลงวอเอเอหน่อยครับ
ร้องไม่เป็น
ที่เขาที่รุ่นพี่แทงรุ่นน้องหรืออะไรนั่นเหรอเด็ก
เอ้า ใช่ค่ะ
ใช่เพลงอันนี้แม่แม่แม่ดูข่าว
โอเคครับทุกคนผมไปหาอะไรทานก่อนนะครับหิวมากๆแล้วอย่าลืมนะครับมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็อย่าลืมจังหวัดพะเยาอย่าลืมจังหวัดเชียงรายนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆอุดหนุน คนไทยด้วยกันเองนะครับเนี่ยผมคุ้มมากเลยนะครับ เรา มีแบรนด์ของต่างประเทศที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราก็ต้องอย่าลืมนะอย่าลืมอุดหนุนแบรนด์ไทยด้วยกันเองอย่าลืมอุดหนุนผ้าพื้นเมืองอย่าลืมอุดหนุนเอ่อ
กระเป๋า
กระเป๋านะครับมีหลายอย่างนะครับที่สวยงามแล้วก็เป็น handmade ด้วยนะครับหาไม่ได้จากที่ไหนในโลกนี้นะครับ
ใช่แล้วก็เมืองไทยมีพี่เคโลนะคะที่ยังโสดอยู่
นี่นะครับพี่เคโลก็ยังโสดอยู่นะครับ
พี่เมย์ก็ยังโสด
พี่เมย์ด้วยนะครับก็ยังโสดอยู่นะครับ ผู้จัดการผมนะครับโสดทำงานเก่งนะครับเป็นคนดีนะครับแล้วก็แต่งตัวจี๊ดจ๊าดด้วยถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไม่มีแฟนผมแนะนำเลยนะครับกับผู้จัดการคนนี้นะครับ
ผู้จัดการณิชาก็เหมือนกันนะ
ครับใช่ครับ
มาเลย
ครับ
อย่าพิจารณาเงินเดือนให้
ไม่จำเป็นต้องรวยนะครับผู้จัดการผมจะดูแลคุณเองนะครับ
มาค่ะเขาเป็นคนดี
ครับผมขอแค่เป็นคนดีและแบบมีรักที่ดีนะครับขอให้ติดต่อเข้ามาสามารถ direct เข้ามาได้นะครับที่ Instagram ของเมย์นลินทร์นะครับ โอเคครับอันนี้จริงจังนะครับจริงจังผม จริงจังมากนะครับนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเรื่องของความรักของผู้จัดการผมผมจริงจังไม่แพ้กันนะครับขอให้ direct กันเข้ามานะครับ พี่ณิชาโสดไหม เอาแล้ว อันนี้เราไม่ไม่ไม่ เอ่อผมคงจะตอบแทนน้องไม่ได้นะครับต้องให้น้องตอบเองนะครับอันนี้ ไอ จี ของผม
เป็นอะไร
You are my inspiration to learn how to speak Thai. Thank you very much. โปรโมทพี่เมย์สุดตอนนี้ต้องโปรโมทแล้วนะครับ
โค้งสุดท้าย
ครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
บ้าบางคนยังพบรักตอนหกสิบเลย
โอเคครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับแล้วก็
ไว้จะมาไลฟ์
ไว้จะมาไลฟ์ กันใหม่นะครับอย่าลืมนะช่วยกันเที่ยวในเมืองไทยนะครับช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
ครั้งหน้าเราไปที่ชลบุรีนะ
ใช่ใช่ครับครั้งหน้าเราจะไปวิ่งเก็บขยะที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับครั้งแรกที่หนองคายก็ดีมากนะครับ
ใช่สวยมาก
แล้วก็มาที่
ครั้งที่เราวิ่งเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกซึ่งเป็นสิ่งที่หนูชอบมาก
ครับ Love you from Malaysia.
Thank you so much.
โอเคนะครับ ทุกคน See you again. Bye bye.
Bye bye.
ออกยังไงฮะ
อ๋อ
ผมผมไม่ได้ไลฟ์นาน
โน่